แต่วันนี้ รายการผมเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมมีเวลาเหลือแค่3ปี จะทำยังไง เพราะทุกวันนี้เนี่ยโรงงานก็ปิดตัว บริษัทหลายๆบริษัทก็ย้ายออก อาจจะมีนักพูด นักลงทุนบางคนเจ้าของโครงการเจ้าของ อุตสาหกรรมสถานที่ให้คนมาซื้อมาเช่า ในโรงงานมาสร้างโรงงานในเครือไหนก็แล้วแต่นะผมไม่ได้พูดที่ไหนเนาะเอาแค่ว่า เขาก็ยังบอกว่ายังมีคนจะมาลงทุน แล้วคนที่มาลงทุนมากที่สุดก็คือคนจีน เราไม่ได้พูดถึงคนจีนคนไหนดีคนไหนไม่ดีคนไหน ทำให้เราได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ไม่เกี่ยวนะผมกำลังบอกว่า เราเอาตัวเราเป็นพื้นฐาน ว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า เรามีความมั่นคงในงานจริงหรือเปล่า ธุรกิจที่เราทำอยู่ มันมั่นคงจริงหรือเปล่าหรือเศรษฐกิจเราดูซบเซาจริงหรือเปล่า เราไม่ต้องไปพูดถึง เจ้าสัวเจ้าของธุรกิจใหญ่ที่เขามีดีลแล้วเขาทำงานเขาได้เงินจากรัฐ เขาทำธุรกิจโดยการลงทุนกับรัฐ อันนั้นน่ะตัวเขา ไม่มีปัญหา โลกมันจะล่มสลายไงเขาเงินได้จากเงินของรัฐคือเงินงบประมาณ มันไม่ใช่ปัญหาหรือเขาจะดีลกับธุรกิจกับคนต่างชาติที่เขา ถืออยู่ในมือเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา แต่ผมพูดถึงคนธรรมดาอย่างพวกเรา เรามีเงินเหลือเก็บ พอไหม3 ปีนี้3 ปีนี้เหลือเก็บไหม หรือว่าวันนี้ไม่มีแล้วมีแต่หนี้ วันนี้ถ้ามองไปทางซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วเอากระดาษมาเขียนแล้วมากางเราเป็นหนี้บัตร credit card เป็นหนี้ธนาคาร เป็นหนี้นอกระบบ เป็นหนี้ค่าเช่า เป็นหนี้ค่าไฟเป็นหนี้ค่าน้ำ เป็นหนี้เพื่อน ไปยืมเขามา ถูกไหมครับ ฉะนั้น ตอนนี้เราต้องพูดความจริง3 ปีนี้มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่คลื่นยักษ์สึนามิแผ่นดินไหวยักษ์ แบบไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ภูเขาไฟระเบิด ซึ่งเราคำว่าไม่เคยเกิดความหมายของผมเนาะเอาง่ายๆก่อน น้ำท่วมเนี่ย บางบ้านเนี่ยจะเล่าให้ฟัง มีผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่ออายุ 80 กว่า 90 กว่า อยู่ที่แม่สาย ตั้งแต่เกิดเขาเกิดมาแล้วรุ่นพ่อแม่เขาอะเขายังไม่เคยเจอว่าบ้านเขาเนี่ยน้ำท่วม แล้วเขาก็พูดว่าถ้าบ้านเขาน้ำท่วมเนี่ย แม่สายต้องท่วมแน่นอนทั้งแม่สาย แล้วมันก็เกิดขึ้น ทั้งที่เขาพูดไปคือมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเกิดขึ้น เหมือนที่ผมบอกเนี่ย ผมพ่อผมอายุ 98 97 เนาะ คิดไป 90 แล้วกัน เกือบ100อ่ะ แล้วตัวผมเนี่ยอายุ 55 เอาแค่เนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ครึ่งร้อยเนี่ย ครึ่งศตวรรษเนาะ น้ำยังไม่เคยท่วมในหมู่บ้านผมนะ ยังเข้ามาถึงบ้านเลย กำลังจะแค่พูดให้ฟังว่า คนผมอายุเท่านี้ พ่อผมอายุเท่านี้ ปู่ย่าตายายผมยังไม่เคยเจอแผ่นดินไหวที่กรุงเทพ แล้วมันก็เกิด เราจะบอกว่าเราไม่เกิดแผ่นดินไหวได้ไหม แผ่นดินไหวเกิดได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในศูนย์กลางแผ่นดินไหว เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกมีการสั่นไหวหรือมีการถูกทำลายด้วยแผ่นดินไหว earthquake ถือว่าเราอยู่ในสภาพแผ่นดินไหว เขาถึงบอกว่าแผ่นดินไหวกระจายไปยังประเทศข้างเคียง มีใครโดนบ้าง เช่น อินเดีย เนปาล จีน อะไรเงี้ย ยกตัวอย่าง หรือแผ่นดินไหวเกิดขึ้นศูนย์กลางที่ แมนเดเลย์เนาะ แล้วก็ไปโดนที่ยูนาน แล้วมาที่ไทย เข้าใจความหมายผมเนาะ ฉะนั้นที่ผมพูดคือมันเกิดขึ้นใกล้ตัว แล้วมันจะเกิด3เรื่องนี้ ถ้าเราอยู่แล้วอยู่ดีๆตื่นมากำลังนอนอยู่ เพราะว่าน้ำมันชอบมาตอนเวลานอนเนาะ มันขนของไม่ทัน มีแต่คนบอกขนของไม่ทัน ขนของไม่ทัน เพราะไม่รู้ว่าน้ำจะมา แม้กระทั่งล่าสุดที่จังหวัดพัทลุง ที่ควนขนุนน่ะ ล่าสุดเนี่ย แต่มาจากฝีมือมนุษย์ทำ ก็คือปล่อยฝายน้ำออกมา พร่อง มันไม่ถูกต้องนะ ประชาชนเดือดร้อน อ่ะ แต่อันนั้นเป็นเรื่องของข่าว ผมกำลังพูดความจริงจากข่าวว่าน้ำมันท่วม ที่ควนขนุนที่จังหวัดพัทลุง เพราะมันเกิดมาแล้วมันเกิดขึ้นในเวลาที่เขานอนหลับ พวกนี้เป็นเวลานี้ประมาณ ภัยพิบัติส่วนใหญ่มาเวลาที่เราไม่รู้สึกตัวหรอก เวลาที่เราหลับ หรือเวลาที่เราไม่พร้อม แล้วถ้าเราไม่มีเงินติดตัว เราจะอยู่ได้ไหม ถ้าใครเชื่อผมนะ ถ้าใครเชื่อผม ผมว่าผมไม่อยู่กรุงเทพหรือไม่อยู่ใกล้น้ำ ไม่อยู่ใกล้ที่มีภัยพิบัติ เช่นภัยพิบัติน้ำท่วม เชื่อไหมว่านักวิทยาศาสตร์ออกมาพูดหลายคนเนาะในประเทศไทย อันนี้เป็นข่าวแสดงว่าผมไม่ได้พูดนะ คือนักวิทยาศาสตร์พูดแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของ รอยเลื่อน ที่กาญจนบุรีเนาะ ซึ่งใกล้ประเทศไทย ใกล้กรุงเทพ คือในประเทศไทยพูดผิดครับ ใกล้กรุงเทพมากๆ200กว่ากิโลเมตร ไม่เกินนี้เนาะ ใกล้ไหม รอยเลื่อน รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ที่เขาพูดกันเนาะ ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายแล้วเราไม่มีเวลาเพราะเวลาของแผ่นดินไหวเนี่ยมีเวลาให้เราแค่5นาที ไม่เกิน10นาที นี่หมายถึงถ้าเราอยู่ไกลเนาะ ขนาดสึนามิมาจากอินโดมาหาเราอะเกือบชั่วโมงนะ 30-40 นาทีซึ่งป้องกันภัยได้เนาะแต่มันไม่มีระบบนะเมื่อก่อน แต่แผ่นดินไหวนี่มันมาเร็วเนาะ น้ำท่วมก็มาเร็วมากนะจะบอกให้ น้ำไม่รู้มาหือมาจากไหนอะ ทุกคนในกรุงเทพเคยรับความเสียหายจากน้ำท่วม ครั้งใหญ่เนาะ แล้วทุกคนก็เกิดความเสียหายสภาพจิตใจด้วยนะ แผ่นดินไหว แต่ครั้งนี้มันมาหนักเลย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น และถ้าเป็นผมเนาะ เอาผมเป็นหลักแล้วถ้าเป็นผมผมจะไม่อยู่ที่ที่เคยมีสึนามิน้ำท่วม ที่ที่มีแผ่นดินไหวหรือว่าที่ที่แบบ เสี่ยงต่อชีวิต แต่บางคนบอกไม่เป็นไร บางคนเขาเตือนภัย หลายประเทศเขาเตือนภัยเขายกเลิกการเตือนภัยได้นะ คนอพยพเป็นหมื่นๆคนเป็นล้านคนที่อเมริกาตอนนั้นที่เกิดคลื่น แล้วเกิดแผ่นดินไหว แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเวลาเตือนมาบอก จริงเหรอกี่โมง ฮะไหวกี่โมงอยากรู้เข้าใจความหมายไหม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมแค่เล่าให้ฟังว่ามันจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นผมผมจะไม่อยู่แต่บางคนบอกต้องทำมาหากินอันนั้น ตามใจเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ ผมอยากจะเป็นหนึ่งเสียงกระบอกเสียง มาเตือนภัยแล้วกันเพราะผมเป็นหมอดูเตือนภัย